ดีค่ะนางลิสิพามาซื้อผักด้วยจ้า นี่ผักของนางลิจ้ะ ผักผักที่นางลิเลือกแล้วจ้ะ ผักหลานลุงเราก็มีหลายอย่างเห็นไหมจ๊ะ แต่ว่าที่นางลิได้ได้แค่นี้ค่ะ นางลิก็จะเอาแตง จะแตง มาซื้อผักจ้ะให้เบิ้งผักสนีได้จ้ะ เห็นไหมจ้ะ สวัสดีค่ะตอนนี้นางลิก็มาหอนห้องแล้วนะจ้านี่จ้ะผักที่นางลิไปตลาดแล้วก็นางลิก็ได้ผักมาแล้วจ้ะนี่จ้ะ ผักที่นางลิได้ผักมา นี่จ้ะให้ชมผักก่อนเมื่อกี้ที่ไปเลือกใน market นะคะนี่ก็เป็นผักที่เราได้มา แล้วนางลิก็ได้ของดีมาด้วย นางลิก็ได้กบมาสองโตจ้ะเราจะกินหยังดีจ้ะได้กบมาสองโตเดี๋ยวนางลิจะทำแล้วก็ไปเบิ่งนางลิกินกันเลยจ้ะว่ากบสองโตกับ กับผักที่นางลิได้มานี่นางลิจะทำอิหยังกินนางลิก็ยังบ่รู้จ้ะนางลิสิทายลงให้เบิ่งนะจ้ะจักสั่นแค่นี้ก็นะจ้ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้ก็มาพ้อกับนางลิกันทรลักษ์คือเก่าจ้ะมื้อนี้นางลิก็สิมากินข้าวกับ กบทอดกระเทียมพริกไทยค่ะกบทอดกระเทียมพริกไทยแล้วก็มีข้าวเหนียวของเรา ก็ขอขอบใจสำหรับน้ำใจที่พี่พีเมตานางลีเนาะจ้ะที่มากดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นางลีจ้ะอันมื้อนี้ก็วันแม่นางลีก็ขอขอบอันสวัสดีแม่แม่ทั้ง ส่ง YouTube ทุกๆคนนะคะ อันนางลีก็โทรมาเฮือนสวัสดีวันแม่แล้วจ้ะ เราก็ต้องอุ้ย เราก็ไม่ต้องพูดหลายจ้ะ เมนูของนางลีก็คือ กบทอดกระเทียมพริกไทยจ้ะเดมเดมเดมนี่จ้ะ เป็นหน้าตากบทอดกระเทียมของพริกไทยที่นางลีเฮ็ดนะจ๊ะกบทอดกระเทียม พริกไทยแล้วก็นางลีก็สิมีข้าวเหนียวจ้ะ วันนี้นางลีก็มีข้าวเหนียว ก็มากินกับกบทอดกระเทียม นางลีกินหมดทุกอย่างจ้ะ <laughs> เห็นกันปะจ๊ะ นี่คือนี่จ้ะ คือกบจ้ะ อืม กบจ้ะ เวลาตั้งกล้อง บ่รู้ตั้งยังไงจ้ะ ระยะยังประมาณเท่าใดจำบ่ได้อีกเลย มัน นางลิมือนึงนางลิเห็ดหลายๆอย่างหรือสมองนางลิมันบ่รองรองรับบ่ทันจ้ะ สมองสาแฮงจ้ะ เฮ็ดหยังบ่ทันคือเขาเลยนี่ นี่คือกบทอดกระเทียมของน้องลินะจ๊ะเห็นปะจ๊ะ ลูกนางลิเขียนหนังสือเป็นแล้วจ้ะ ลูกนางลิน้องผัดไทย เธอเขียนหนังสือเป็นแล้วจ้ะ เธอเขียนบอกว่าหนูรักแม่เธอส่งมาให้นางลิ เข้าไปเขาไปบนในช่องอันวิดีโอเก่าๆนางลิสิเห็นจ้ะวันนางลิเฮ็ดคลิปวิดีโอวันเกิดลูก หนาสงสารจ้ะ นางลิเอาไว้กับสาวนางลิ นางลิเลี้ยงมาแต่หน่อยจ้ะ นางลิเอาไว้กับสาวบ่มีใครช่วยเลี้ยงนางลิ เมื่อยจ้ะ เมื่อยทุกอย่าง มีใครเข้าใจจ้ะ บ่ต้องบอกหลายจ้ะกินกบกันนี่ กบแซ่บๆ กบแซ่บจ้ะ เห็นไหมจ๊ะ พริกพริกเผ็ดทอด อืมเผ็ดจ้ะ พี่ๆท่านใดอยากเข้ามารับ ชมหรือเรามาชิมกบของนางลิก็มาได้เลยนะคะนางลิ มาเป็นกำลังใจให้น้องไม้นะจ๊ะน้องไม้ไม่รู้เรื่องยังเลย สมองนางลิรองรับอีหยังบ่ทันเลยจ้ะ <laughs> นางลิเบิ่ง เบิ่งอีหยังหลายอย่างนางลิรองรับบ่ทัน นางลิกับมือ นางลิอยากระบายอ่ะ อยู่แต่ในห้อง โทรหาเอื่อยนะ สมองนางลิรองรับยังบ่ทันเลยจ้ะ ตอนนี้นางลิบอกจากใจเลย นางลิรักเอื่อยๆอ่ะทุกๆคนนะจ๊ะ ที่มาเป็นกำลังใจให้นางลินางลิอ่ะ ถึงนางลิสิบ่ได้ไปทักทายสาหรือยังกันได้ก็ขอโทษนะจ๊ะนางลิสิไปตอดเบิ่งคลิปนะจ๊ะ ที่นางลิเขาไปทักไปยังเพราะว่านางลิไปตอดลงวิดีโอจ้ะ ตอดเบิ่งหาย ไปช้าดีกว่านางลิบ่ไปนั่นจ้ะ มันคือกบจ้ะ มื้อนี้ขี้ขันจัดฉากเลยจ้ะเอาแบบนี้แหละฉากนั่นเลย อ๋อกบทอดกระเทียมบอกพริก เป็นพี่บ่าจ้ะ เริ่มบ้าเขาได้ละมือแล้วจ้ะ จะมีการเพิ่มเติมเป็นพี่บ่าจ้ะ กบทอดกระเทียม นางลิกินกบน้ำนางลิกสิบะระบายน้ำเลยจ้ะ สิบอกระบายความในใจน้ำแหละ ให้เอื่อยๆได้ฟัง นางลิอยากเว้าชีวิตความเป็นอยู่ ตั้งแต่หน่อยจนใหญ่นะจ๊ะ ให้ฟัง ถ้าไปอยากฟังก็ให้มันหอนหาร่อยซับตะไคร่ไว้ไว้จ้ะ น้องลิอยากเปิดใจเหรอ บอกให้เอื่อยๆได้ฟังกันนะจ๊ะ น้องลิก็ บ่แม่นไผแล้วจ้ะก็เป็นเด็กน้อยคนนึง บ่รู้อิหยังนะจ๊ะ สิเฮ็ดคลิปเปิดช่อง นางลิก็มีเหตุผลของนางลิ บอกร้ายไปไหนจ้ะเดี๋ยวดราม่าอีกจ้ะนางลิสิดราม่าคนเดียวอีก ฝนมันสิตกห้ามนางลิจ้ะคันนางลิบอกร้าย นี่จ้ะก็ถอกกระเทียมเห็นปะจ๊ะ หมดแล้วจ้ะแซ่บ อืม เอ้ยอ้ายเอ้ยทำไรแนะนำนางลิกับการตั้งกล้องนะจ้านางลิอยากได้ คำแนะนำเกี่ยวกับการตั้งกล้องระยะประมาณอีหยังจังไดมันต้องเห็นงามๆคือผู้เอื่อยเขาน่ะ มื้อนี้นางลิก็ใส่หยังจ้ะ ใส่กล้องเขา ตั้งกล้องจ้ะ นางลิก็กินหมดแล้วนะจ๊ะ รู้สึกไม่มือนะจ๊ะ บ่รู้สิเว้าอิหยังเลย อุ้ยโทษ ดอกไม้ นางลีเอาไหวแม่ไหวแม่เสร็จแล้วจ้ะโทรไปไหวแม่ที่บ้าน ดอกไม้ของนางลี จังสันคลิปนี้นางลีก็ฝากเอ่ยเอ่ยกดไลค์กดแชร์กดซับตะไคร้ให้นางลีในเด้อจ้า คนที่เขามาเป็นกำลังใจให้ลีก็เขามาหลายๆเด้อจ้าให้น้องใหม่จ้าน้องใหม่ก็สิพยายามเฮ็ดคลิปนั่นจ้า แต่ว่านางลีก็เขาไปเรียน ในช่อง YouTube ต่างๆที่เขาสอนอยู่จ้าแต่ว่า มันหลายอย่างนางลี สมองนางลีบ่ทันจ้ะ จังสันนางลีก็ขอขอบคุณน้ำใจพี่ทุกท่านที่เมตตานางลีด้วยจ้านางลีก็รักพี่ๆทุกคนจ้ะอัน จะสั่นคลิปนี้ก็แค่นี้นะจ้าสวัสดีค่ะนางลีก็ไหวหลายรอบนะจ้าเป็นบาทเป็นภาษา